ลูกค้าจากยะลานะครับ ซื้อรถที่เต็นท์แถวปทุมนะฮะ เจ้าตัวยังไม่เคยเห็นรถนะครับ ได้คุยติดต่อกับทางเซลล์ กับเต็นท์รถนะครับ แล้วก็ตกลงซื้อขายกันแล้วผมไปรับรถมาให้ สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ เอ็มจากช่อง SlowDrive นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมภายในรถของ Commuter คันนี้นะครับ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วที่ที่ผมเล่าเรื่องราวไปแล้วแล้วว่ารถคันนี้ เจ้าของอยู่ยะลานะครับ ยังไม่เคยเห็นรถนะครับ ซื้อรถที่ปทุมให้ผมไปขับกลับมาทำนะฮะ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆเนี่ย วันนี้ประมาณเสร็จแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้จะเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะส่งงานพรุ่งนี้ละ คอนเซ็ปต์รวมๆของคันนี้ก็คือ เอ่อ เดินทางคนเดียว นะครับ ก็นอนขวางได้ ความกว้างที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ นอนขวางตัวรถ แล้วก็สามารถปรับเป็นที่นั่งได้ มีที่เก็บของชั้นล่าง มีโต๊ะนั่งทำงาน ซึ่ง โต๊ะนี้เอ่อเมื่อวานที่ทางลูกค้าเขามาเยี่ยมนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน ทางลูกค้ามาเยี่ยมซื้อ prop ต่างๆจากอีเกียมาถุงเบลเลอร์เลยนะครับ แล้วก็ผมก็นำเสนอ ขาโต๊ะ เป็นขาโต๊ะสำหรับรถ อาร์ วี นะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานเลย ก็สั่งสั่งมานะครับ ก็จะ มาติดให้ลูกค้าเนี่ยแหละครับ ก็เสนอละลูกค้าโอเคเลย ลูกค้าเขาไม่ติดปัญหาอะไรเลย ถึงแม้ว่าราคามันจะค่อนข้างแพงนะครับ สามพัน กว่าบาท แต่ลูกค้าไม่ติดปัญหาอะไรเลย แต่ผมก็ ด้วยความที่ว่าเราอยากจะประหยัดงบด้วย แล้วก็ การที่รถผมเองผมก็ใช้แบบนี้ ผมก็เลยนำโต๊ะตัวนี้มาเสนอให้ลูกค้าว่า มันก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถ ใช้ได้หลายที่ด้วย ถ้าเราจะปรับ ปรับเบาะด้านนี้ออกเราก็ย้าย ไปได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะต้องฟิกอยู่กับพื้นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ มันยากด้วยเวลาที่เราจะต้องเอาตัวแผ่น top ขึ้นมาแล้วก็หมุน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 มันเข้าไป ผมก็เสนอลูกค้าอย่างนี้นะครับ ลูกค้าก็โอเคตัดสินใจเลยชอบตัวนี้แล้วมันเข้ากับธีมด้วยนะครับ ก็เป็นทางเลือกให้ลูกค้าครับ ถึงแม้ว่า เอ่อเราก็อยากจะขายของนะ แต่ว่าผมก็อยากจะให้ลูกค้าได้ สิ่งที่ดีที่สุด เอาไปใช้ครับ เพราะว่าบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องแพงนะฮะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยสี่ร้อย อันเนี้ยสามพันสอง ใช้ได้เหมือนกันครับ สำหรับเพดานคันนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นไม้เทียมนะฮะ ไม้เทียมลายเนี่ยจะเหมือนลายเดียวกันในรถผมนะครับ แต่ว่าวัสดุคนละวัสดุ คันของเดิมของผมจะเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ อัดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นคล้ายๆเอ่อคล้ายๆพลาสติกนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรสำหรับการ เราตีฝ้าใหม่นะครับ มันจะได้ความสูงเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าของเดิมเนี่ยฝ้าเพดานเดิมอ่ะมันจะมีขา หนาสูงประมาณอย่างเงี้ยฮะประมาณสองนิ้ว เพื่อห้อยฝ้าเพดานเดิมเอาไว้นะครับ เราตัดมันออก แล้วก็ตีเรียบไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ความสูงเพิ่มขึ้นประมาณสองนิ้ว ตอนนี้ความสูงทั้งหมดน่าจะสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมั้ง เพราะว่าผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก้มนิดนึง ประมาณเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ ผมไม่ได้วัด แล้วก็ ส่วนเคาน์เตอร์คันนี้ อาจจะดูว่ามันใหญ่นะฮะ กว้าง หกสิบ เซนเสมอกับเสมอกับตัวเตียงตรงนี้นะครับ ก็เหตุผลเพราะว่า ลูกค้าให้โจทย์มาว่าตอนแรกเนี่ย ลูกค้าอยากจะได้ห้องน้ำซึ่งผมเนี่ย จะไม่ค่อยอยากจะทำห้องน้ำเท่าไหร่นะครับหนึ่งเลยเรื่องกฎหมายด้วย อาจจะ อีกหน่อยมันจะกลายเป็นเรื่องมอเตอร์โฮมต้องไปเสียสรรพสามิตอะไรอย่างนี้นะครับ ดัดแปลงสภาพรถมีห้องน้ำอะไรอย่างนี้ สองก็คือมันจะบัง บังทำให้รถเราดูอึดอัดนะฮะ แล้วก็แอร์หน้าเนี่ย มันจะเป่ามาแล้วก็ห้องน้ำมันจะบังเอาไว้ มันจะติดห้องน้ำทีนี้ลูกค้าเขาก็เลยเรามาคุยกันเรื่องไอเดีย แล้วก็จะไม่ไม่กั้นนะครับ ไม่กั้นเป็นห้อง เพราะว่ามันจะทำค่อนข้างยากด้วย แล้วก็เป็นห่วงเรื่องวัสดุที่มันจะโดนน้ำเรื่องมันจะรั่วมันจะซึมหรือเปล่านะฮะ ก็เลย ออกแบบเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้มันสามารถเปิดขึ้นได้นะครับ อันนี้เราทำใช้ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวแก้ใหม่ ส่วนภายในในนี้ เราจะใช้เป็นถาดสแตนเลสนะครับ ขนาด กว้าง หกสิบ ยาว เก้าสิบ นะครับ เจาะพื้นรถ ทะลุท่อลงไปข้างล่างนะครับ ปล่อยทิ้งเลย ไม่ได้มีท่อพักนะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีถังพักนะครับ ส่วนวัสดุอันนี้เราใช้เป็น เอ่อ ลามิเนตนะครับ ซึ่งมันจะกันน้ำ เราเพียงแค่ ยาซิลิโคนแนวขอบให้มันดีนะครับ ตามขอบเนี่ย ยาให้มันดี แค่นี้ก็กันน้ำได้ครับ ส่วนเวลาเราจะอาบน้ำนะครับ เราก็ใช้ม่านห้องน้ำนี้นะฮะ ตรงนี้เราจะมีประตูเปิดเข้าไปได้ จริงๆม่านประเภทนี้มันต้องร้อยเข้ากับตัวตัวราวนะครับที่เป็นราวตัว ยู แขวนอย่างเงี้ยฮะแต่ผมดูว่ามันมันจะดู ไม่สวย เวลาที่เราไม่ใช้อะไอ้ราวเนี้ยมันก็จะต้องแขวนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับผมก็เลยใช้เป็นตัวตะขออย่างนี้ดีกว่านะครับมันจะดูสวยงามกว่านะครับไม่ต้องมีอะไรให้มันรกสายตา นะครับเรามีแค่ตะขอตัวเล็กแค่นี้เอง เนี่ยครับแล้วก็เข้าทางประตูนี้นะฮะ ภายในนะครับ ก็ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ก็ ถ้าจะอาบน้ำมันก็อาบได้นะครับ หรือเราจะนั่งอาบนะฮะเพราะว่าเราจะตั้งส้วมเคลื่อนที่ตรงนี้อยู่แล้วขออนุญาตนั่งโชว์นะครับ เราก็จะนั่งอาบฝักบัวอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำให้มันย้ายเข้ามาติดอยู่ข้างใน อันนี้มีฝักบัวเข้ามานะครับอาบอยู่ตรงนี้น้ำจะไม่ไปโดนไม่รั่วไปข้างๆแน่นอนครับลงถาดสแตนเลสเต็มๆนะครับ ก็เป็นอีกไอเดียง่ายๆครับนะฮะลองลอง ลองเอาไปทำกันดูนะครับ สำหรับการจัดวาง ออ ของ คันนี้นะครับ เราคุยกับลูกค้ามานานนะครับก่อนที่เราจะรับรถมานะครับลูกค้าจะมีโจทย์เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่าอยากจะมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับ เราก็คุยกันว่าบางอย่างไม่จำเป็นก็ตัดออกดีกว่าอย่างเช่นไมโครเวฟอย่างนี้จะต้องมีชั้นมีที่วางไมโครเวฟผมบอกว่า ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับไมโครเวฟเนี่ยโดยส่วนโดยความคิดส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็ปัญหาเลยคือหนึ่งมันจะกินไฟช่วงที่มัน peak เนี่ยมันกระชากไฟเยอะ นะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นเตาแก๊สเนี่ยมันง่ายกว่านะครับ ไม่ต้องมาเดินระบบให้วุ่นวายก็คุยกันบางอย่างไม่จำเป็นก็ตัดไปแล้วจนวันที่ ที่เขาเข้ามาหาผมนะวันแรกที่เราเจอกันนะครับรถก็ ทำเสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วก็ให้เขาดูงานโดยรวมนะครับเขาก็โอเคนะเราก็บอกตรงๆว่างานของผมจะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ เลิศหรูไม่ได้ เนี้ยบเป๊ะเขาก็บอกว่าถ้าเขาอยากได้แบบว่าเลิศหรูเขาไม่มาหาผมหรอก นะเพราะว่าเขาก็ดูงานของผมมา ค่อนข้างจะหลายคันแล้วนะฮะก่อนที่จะมาตัดสินใจมาหาผมเขาก็คือชอบแบบนี้ แล้ววันที่เขาเข้ามาเขาก็ซื้อพ็อปมาด้วยนะครับเขาไปช้อปปิ้งของที่อีเกียมาเยอะเลย นะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยตอนแรกผมก็กำลังจะคิดอยู่ว่าจะจบงานมันยังไงสำหรับสำหรับมุมนี้ ก็พอดีที่ได้ฉากอันนี้จากอีเกียของเขาเข้ามา มันเข้าได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็มีพวกเนี่ยฮะ accessory ส่วนเรื่องวัสดุที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมก็จะผสมผสานกันนะก็จะใช้วัสดุหลายประเภท แต่ว่าเราก็จะคำนึงถึงเรื่องน้ำหนักนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยโดยโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ น้ำหนักเนี่ยที่ทำไปอ่ะกับเบาะเดิมที่ถอดออกไป พอๆกันนะครับ เพราะว่าเบาะเดิมของมันเนี้ยตัวหนึ่งเนี้ยหนักมากนะครับ รวมๆรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะมีสักประมาณร้อยกว่าโล ไอ้ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย <coughs> ฝ้าเพดานไม้เทียม อันนี้ก็เบานะครับ ไม้เทียมอันนี้ข้อดีก็คือ มันทำสีมาให้อยู่แล้วนะครับ ราคาอาจจะแพงกว่าหน่อย นะแต่ว่ามันก็สะดวกตรงที่ว่าทำสีมาแล้ว ส่วน <coughs> ค่าใช้จ่าย นะครับ ถ้าบางอย่างที่มีอัปเกรดขึ้น อย่างเช่นถาดห้องน้ำ นะอัปเกรดเป็นสแตนเลสอันนี้เราก็ต้องคิดคิดตังค์เพิ่ม เพราะว่าตอนแรกเราคุยเราออกแบบกันไว้ที่เป็นถาดพลาสติก นะครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นถาดสแตนเลสก็เพิ่มงบขึ้นนิดนึง เบาะ ถ้าจะอัปเกรดเป็นผ้าเป็นหนังที่มันดีกว่านี้ก็เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ รวมๆแล้วเนี่ย ผมจะเลือกใช้น้ำหนัก ไม้สน ไม้สนก็เบานะครับ แล้วก็จะไม่ติดไม่ตีทึบทั้งหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะติดผ้าม่านเรา ไม่ตีทึบเพราะว่ารถใหม่ๆ ผมไม่อยากจะไปปิดบังอะไรมันเยอะนะครับ ก็น้ำหนักก็จะเบาลง เราก็รับหน้าที่ไปติดตั้งแอร์ด้วยนะครับ ก็แอร์จากน้าเหลิมนะฮะ แอร์ชิค เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เข้ากับ แบต แบตลิเธียม สามร้อย แอมป์จากกล่องไฟจิบจิบนะครับ ส่งแผงนี้มาให้ แล้วเราก็จัดวางให้เรียบร้อยนะครับ ข้างในนี้จะมีคอมเพรสเซอร์กับระบบไฟ แล้วก็ติดตั้งโซล่าโซลาร์เซลล์ด้วยนะฮะบนบน rack หลังคา ส่วน ไฟจากภายนอกรถไฟ สองร้อยยี่สิบ ไฟบ้านนะฮะ ผมก็แนะนำว่า ไม่ต้องไปเจาะ power plug นะครับ จะเสียรถเปล่าๆ เพราะว่ารถใหม่ด้วย คันนี้เนี่ยเป็น Commuter แต่ว่าเป็นปีสุดท้ายเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับ รถค่อนข้างใหม่เลยเกือบจะป้ายแดง นะก็บอกว่าเอา ลากปลั๊กเข้ามาทางหน้าต่างก็เหมือนกัน นะ การที่เราจะไปเจาะรถกับเอาปลั๊กเข้าหน้าต่างเนี่ยมันก็ผมคิดว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนปลั๊กนี้จะลากมาจากตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนตู้เย็นนี้นะครับจากน้องออฟนะฮะน้องออฟชัยนรงค์ นะครับ อาร์ บี คิว ห้าสิบลิตร ตอนแรกเกือบจะใส่ไม่ได้นะครับความสูงมันยัดไม่เข้าเพราะว่าเคาน์เตอร์ผมมันเตี้ยเราต้องไปแก้นะฮะแก้เนี่ย พอดีเลย นะครับตอนนี้ก็ใส่เข้าไปได้ละเป็นตู้เย็นที่เปิดฝาบนนะครับเราก็ต้องเปิดเคาน์เตอร์ขึ้นมาอย่างนี้ ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับมีแยกช่องฟิตด้วย สำหรับ campervan สมัยนี้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างจะเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอร์ทีวีตู้เย็น มีครบนะครับ ก็ อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะบางคนอาจจะไปบอกว่าโอ้สบายขนาดนี้อยู่บ้านนอนดีกว่ามั้ง นะครับแต่ การที่เราเอาความสะดวกสบายไปด้วยเนี่ยไปเที่ยว ถ้าเขาเลือกได้ เขาก็ทำให้มันให้มันสะดวกสบายดีกว่านะครับแต่อย่างบางคนอย่างผมเองรถของผมก็ยังเดิมๆยังไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเท่าไหร่นะครับเมื่อก่อนเราก็ใช้ แอร์เคลื่อนที่เพราะว่าสมัยนั้นการที่จะมาแยกคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างนี้ยังไม่มี การเวลาเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมันมีอะไรที่มันรองรับ เพิ่มขึ้นเขามีตัวเลือกเพิ่มขึ้นเขาก็เลือกที่จะ หาสิ่งอำนวยความสะดวกเข้ามานะครับอันนี้เราว่ากันไม่ได้แล้วแต่ ความชอบส่วนบุคคลนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครั้งแรกที่เจ้าของขับรถตู้นะครับ จะเก่งๆหน่อย โชคดีนะครับ